I, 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 I'm your little butterfly, green, black and blue.
เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง RAC-TV อาร์ สิบห้า นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสาธิตการใส่ควิกชิฟนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าท่านซื้อไปแล้ว นะครับ ให้เปิด เปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะหนึ่งชิ้นปึ๊บ มันก็จะเป็นใต้เบาะนะครับผม ก็จะ ต้องอ่า ถอดน็อตชิ้นนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้สองตัว แล้ว แงะตรงนี้นะครับผม อย่างนี้เลย ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหม มันจะหลุดมาอย่างนี้นะครับ แล้วให้แกะอีกกิฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ข้างในนี้นะครับ นี่นี่ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงนั้นหนึ่งอันนะครับ ตรงเนี้ย อ่า ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วทีนี้นะครับ ก็เอาตรงนี้ออกอีกด้วยนะครับ แล้วทำการ ตรงนี้เปิดแล้วนะครับ แงะขึ้นมา แล้วก็ดันไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ดึงออกมาตรงๆ หรือสไลด์นี่แหละ น่าจะสไลด์ลงมาประมาณนี้นะครับ เอาชิ้นนี้ออก แล้วตัวนี้มันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ข้างในนะครับ หนึ่งตัวก็เอาออก นะครับผม หลังจากนั้นก็ ตรงนี้มันจะมีคอย คอยไฟรถนะครับ คอยไฟ อ่า แล้วก็ดึงปลั๊กตัวล่าง ตัวล่างนะครับ ดึงออกมา เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ มาชุดสายไฟนะครับ ชุดสายไฟนะครับ จะเห็นว่าจะมีสายสีแดงและสีดำนะครับผม ส่วนสีแดงนะครับ ให้ใส่แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ มันจะอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นสีดำขั้วลบ ฝั่งนี้ แล้วกล่องเนี่ยให้เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ แบบนี้กรึบ โอเค นะครับ แบบด่วนๆเลย แล้วทีนี้ก็จะมี หางปลาตัวเมียนะครับ ตัวนี้ หุ้มพลาสติก หุ้มยางนี่ครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ก็สายที่เราถอดออกมานะครับ ให้เสียบกับตัวผู้ ส่วนตรงคอยนะครับ มันจะเหลือ มันจะเหลือหัวประมาณนี้แบบนี้ ตัวผู้แบบนี้นะครับ ให้ทำการเอาไอ้ตัวนี้นะครับ เสียบตรงคอยนะครับ ปุ๊บ อันล่างนะครับ อันล่าง ย้ำนะครับ อันล่าง แล้วก็มันจะมีสายไฟเหลือนะครับ ให้เอาตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าสายไฟ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไล่สายมา ตาม ตามโค้งนะครับ ไล่ๆมา ใต้เบาะ นะครับผม แล้วทีนี้ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ ปลั๊กอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับผม ให้เสียบ ตรงนี้ปึ๊บนะครับ อ่าหลังจากเสียบนะครับ เราก็ ทำการไล่สายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูมีอะไรก็เราก็ไล่มานะครับ จนมาถึงข้างหน้านะครับ หรือบางคนสะดวกมาข้างหลังก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะโดนโซ่นะครับ แนะนำนะครับ มาข้างหน้าจะดีกว่า อันนี้รถก็ยังไม่ได้ล้างครับ พอดีกำลังจะเปลี่ยนโซ่นะครับ โอเค แล้วก็ไล่มาปุ๊บมันจะมา อ่า มันจะมาจากข้างในนะครับ ข้างในอย่างนี้ แล้วทีนี้ถ้าสำหรับชุดแม่เหล็กนะครับ ว่าผมจะให้แม่เหล็กไปติดนะครับผม ก็เอากาวสองหน้านะครับ แปะแล้วก็แม่เหล็กแปะอีกทีหนึ่ง นี่นะครับปึ๊บ แล้วก็เอาชิ้นนี้นะครับ วางอย่างนี้นะครับ ให้มันได้ระดับประมาณนี้ เวลาเรางัดนะครับ เห็นไหม มันจะดันไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้อ่ามันจะดันไปข้างหน้า แล้วทีนี้ ก็เอาตัวนี้แปะแปะไว้อย่างนี้นะครับ ปึ๊บวางไว้ประมาณนี้ก็ได้ ให้มันระยะแบบงัดนิดนึงนะครับ แบบงัดนิดนึงแบบนี้กึกให้โดนเซ็นเซอร์ให้มันทำงาน ส่วนแล้วตัวกล่องนะครับ มันก็ยังเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับเสียง delay แล้วทีนี้เราก็เอาหนวดกุ้งหรือ cable tie นะครับ รัด นะครับแน่นๆหนาๆเลยนะครับ แล้วก็มานั่งไล่ปรับระยะอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับ ไล่ปรับระยะอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า สำหรับชุดชุดก้านนะครับ มันก็จะมีไอหัวกลมๆนะครับ ก็เอาแปะไว้ที่เดียวกันเลยครับ เหมือนกันเลย แต่จะไม่มีแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ก็ให้ใส่ แล้วก็รื้อไอตัวนี้นะครับปึ๊บเอาชุดก้านตัวนี้ออกก่อน นี่ อ่าเราก็จะหาน็อตเอามาใส่ตรงนี้ข้างหลังกับข้างหน้า นะครับผมก็ ถ้าสงสัยอะไรก็ติดต่อเข้ามาถามเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Oh, this is for my bonus.